5 บทเรียนที่คนรักผ้าไทยเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสีและลายช้าเกินไป มีอะไรบ้างเหรอ ข้อแรกเลยนะ ถ้าแกเลือกสีผ้าผิดนะ หน้าแกจะดำคล้ำเป็นโดนของเลยแหละ ข้อ 2 ถ้าแกเลือกผ้าลายมันใหญ่เกินตัวเนี่ย แกก็จะใส่แล้วดูอ้วน ส่วนข้อ 3 ผ้าที่ลายเล็กแล้วแน่นเกินไป มันก็จะทำให้แกไม่เด่นไม่เป็นที่สะดุดตา ส่วนข้อที่ 4 ถ้าแกดูแนวผ้าไม่เป็นน่ะ หมายถึงว่าไม่เคยสังเกตเลยว่า ผ้าลายไหนมันวางลายยังไงอย่างเงี้ย อันนี้ก็สำคัญ เพราะว่าถ้ามันมีลายแนวขวางมากเกินไป แกก็จะดูอ้วนเตี้ยตัน ส่วนข้อที่ 5 นะสำคัญที่สุดเลย ก็คืออะไรรู้ไหมถ้าแกทำผิด1ใน 5 ข้อนี้ใช่ไหมแกก็จะเปลืองเงิน หรือแกอาจจะทำผิดทั้ง 5 ข้อก็ได้ หลายคนก็ไม่ได้ดูเลย แล้วก็กลายเป็นผิดทั้ง 5 ข้อหรือ 2 ข้อหรือ 3 ข้ออะไรเงี้ย สิ่งที่จะตามมาคือ แกจะเปลืองเงิน เพราะว่าพอแกซื้อมาใส่แล้วไม่สวยใช่ไหมแกก็จะไม่อยากใส่มันอีกต่อไป พอแกไม่อยากใส่ผ้าก็กองอยู่ก้นตู้ สรุปว่าอะไร แกก็เสียตังค์ฟรี เพราะว่าอีผ้าพวกนี้ไม่ใช่ถูกนะจ๊ะ ราคามันก็หลายอยู่นะ ลองไปดูนะ ลองไปดูว่าใน 5 ข้อที่พูดมาเนี่ยถูกกี่ข้อผิดกี่ข้อ มีอะไรบ้าง ลองไปเลือกดูกันนะจ๊ะ แล้วก็ลองปรับกันดูจ้ะ